เรายังคงเกาะติดกับกรณีของดาราสาวชื่อดังคุณแตงโมภัทรธิดาที่ตกเรือสปีดโบ๊ทจมน้ำกลางแม่น้ำเจ้าพระยาจนช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พบร่างของเธอแล้วล่าสุดโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ากำลังตรวจสอบวัตถุพยานและรอผลตรวจ DNA ว่าใครเป็นคนขับเรือครับ พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเผยว่าเหตุการณ์นักแสดงสาวแตงโมภัทรธิดาตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อกลางดึกคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนล่าสุดพบร่างของดาราสาวแล้วนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เก็บรวบรวมวัตถุพยานต่างๆเพื่อส่งพิสูจน์ที่ห้องปฏิบัติการโดยละเอียด ซึ่งวัตถุพยานทั้งหมดจะถูกนำเข้าห้องแลบโดยเร็วเพื่อนำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาใช้ประกอบการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้ นอกจากนี้สภ.เมืองนนทบุรียังได้ประสานให้สพท.1 เข้าไปเก็บ DNA เพิ่มเติมอีก 7 คนเพื่อส่งเปรียบเทียบต่อไปว่าใครเป็นคนขับเรือครับ